สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำ HONDA Jazz ปี ศูนย์สี่ นะคะทุกท่านคันนี้เลยนะคะ เลขทะเบียนสวยๆเลยนะคะทุกท่านสีสันสวยรอบคันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ HONDA Jazz นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ i-DSI ค่ะ รถยนต์จดทะเบียนปี ศูนย์สี่ นะคะทุกท่านเกียร์ออโต้ รูปโฉมสวยงามนะคะ รูปทรงก็ดูดีนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ภายในสวยนะคะ เครื่องดีนะคะ หน้าหลังเดิมๆเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆเลยนะคะทุกท่าน ภาษีเต็มนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คลิกตรงชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเจ้าของเด้งขึ้นมานะคะ สามารถเดินทางไปดูรถทดลองขับกันได้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ